อืมถ้าให้พูดจริงๆ ช่วงนี้คือไม่มี gameplay อะไรที่มันดูแบบน่าทำคลิปเลย
โอ้โห โอ้อันนี้คือ
จริงๆ
เกิดไหนเนี่ย
คือที่ไหนอะ
โอ้โห
ในดงซีเมนต์เหรอ เกิดในดงเหรอ
ตอนนี้โอเค
เอ่อมันมีแบบบางคลิปที่ดีสู้แบบหนักหน่วงมากแต่ไฟเสียก็ไม่ได้เอามาลง
ออกเลยนะได้ปุ๊บออกเลยนะ
เอ่อไฟล์นั้นเนี่ยเสียประมาณสามคลิปได้
มันอยู่ไหนก่อนอยู่ข้างบนนี่เหรอ
ลงบน
เฮ้ยของทอง
เก็บเลยเก็บเลย
ของทองจากอันนี้เหรอ อยู่ข้างบนเหรอ เหมือนมีเสียงยิงว่าเมื่อกี้
โอ้โหของฟ้า
แล้วคือแบบอยากทำคลิปโชว์ว่าออกเป็นล้านล้านอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ย
ลองเปิดตู้นี้ดิเดี๋ยวเปิดนี้ได้ของทองอะ
คือมันยากมาก พิดเกิดไกลบ้าง เปิดตู้ได้ของ
โอ้โห
เธอดักไหนเธอดักเธอดักบันไดนู้น
ฟ้าบ้าง คือมันต้องเปิดตู้ธรรมดา ถึงมีโอกาสได้ทองได้แดงนะคะเป็นตู้เซฟนี่คือ
มันซื้ออยู่ แต่กดไม่ได้
ฟ้ามาประมาณสี่ห้าตาแล้ว
เฮ้ย วันนี้มันไม่ใช่วันของเราเหรอเนี่ย โอ้ย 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 <laughs> เฮ้ย
เฮ้ย เสียง
ดงบอท
เอาจริงคลิปนี้คือไม่มีอะไรเลย
เก็บมาก่อนก็ได้วะ
ก็เดินไปเรื่อยๆอะ สู้ก็ไม่ได้สู้
มีเสียงยิง
เฮ้อแล้วก็เล่นแบบไม่ได้สู้เงี้ยมาหลายแมตช์แล้ว
ข้างในเหรอ
แต่พอสู้ก็สู้เขาไม่ได้อะ
ในบาลัก
เขาเก่งกว่า โอเค ในเมื่อคลิปนี้มันดูน่าเบื่อกันไป งั้นเรามาคุยกันดีกว่าว่า
ยังไม่มีใครมา
เรารู้สึกไงกับการเล่น OP ตอนแรกๆใครๆอาจจะเล่นเกมนี้เพราะว่า
เปิดไหม
Warfare ใช่ไหม ไม่ค่อยมีใครเล่นเกมนี้เพราะ Operation เพราะบางทีมันจะยากเกินไปสำหรับบางคน
ไม่แน่มา
แต่บางคนลองเล่นแล้วแล้วติดใจ วันนี้เราอยู่กับคุณ อีลอส ผู้เล่นเกมกับเราทุกตา เพราะว่าไม่มีเพื่อนคนอื่นเล่นแล้ว
ยังไม่มีใครมาแล้วบอทมันเลยได้ยังไง
ไม่มีเพื่อนคนอื่นมาเล่นด้วยแล้ว มีกันอยู่แค่นี้
แหม่คุณพิชชี่ก็ว่าไป
อ่า โอเค คุณอีลอสเมื่อก่อนชอบเล่นอะไรมากกว่ากัน
ถ้าเมื่อก่อนชอบเล่น Warfare ครับ เพราะ Warfare มันแบบมันมันมันสนุกดี มันฆ่าได้เยอะดี
เพิ่งจะซื้อไป
และนี่คือคนที่
แมตช์ก่อนหน้านี้
นำคุณอีลอสเข้าสู่วงการ
รอบนี้มาให้กูเลยนะ
Operation แต่ ไม่คิดว่าจะติดขนาดนี้ ไม่คิดว่าคุณอีลอสจะติด OP ขนาดนี้ เอางี้ดีกว่าเพราะว่า
เฮ้ย
หกโมงเย็นทักแล้ว
ดักเครื่อง
คุยแล้ว OP ไหม เล่น OP กันไหม ทั้งที่เมื่อก่อนก็ Warfare Warfare กว่าจะชวนมา OP ได้นี่คือนานมาก อะไรที่ทำให้ไม่เปลี่ยนใจ
ที่มันเห็นอะไรแบบๆตรงนี้ แต่เหมือนน่าจะเป็นบอทที่เห็นสีแดงๆนอกจากว่ามันจะเล่น
เพราะความท้าทาย มันท้าทายมาก
แฮกอะที่เป็นชุดสีแดง
มันแบบ ต่อให้คุณแต่งปืนไปเป็นแสน คุณก็โดนตบด้วยปืน หมื่นสองหมื่นได้ ผมพูดแค่นี้ อยู่ที่แบบ โอ้โห อยู่ที่การเล่นของคุณ อยู่ที่แบบแผน
มี หน้าเขื่อน
โอ้ย หลายอย่าง
เพื่อนร่วมทีม
เราน่าจะเห็นเขาแล้วเมื่อกี้
แบบแผนเลย แบบแผนเลย คุณพิจิ
กลยุทธ์
กลยุทธ์
ซึ่งเราไม่มี เราเล่นเฉยๆ เราไม่มีกลยุทธ์
แค่อยากเล่นเฉยๆเลย บางทีเสียปืนราคาสามแสนให้กับคาสิบห้าก็มีนะ
เราเราออกเราอ้อมไหมเราอ้อมไหม
เราเข้าได้ปะ
เสียให้กับหนู
เราเข้าไม่ได้
นี่อ้อมง่าย
ท่อ
อ๋อ
ก๊อกสิบแปดนี่ยังไม่น่ากลัวนะครับ ถ้าเกิดคุณเจอคาสิบห้า กระสุนขาวลูดจนคุณตุย
ห้าสิบวิ
ส่วนในมุมมองของพิษนั้นที่ไม่เล่นตอนแรกอะเล่นแต่ Warfare เลยเพราะคิดว่ามันยาก
มัน นี่เราแล้วแหละ มันน่าจะป้องกันตัวแล้วแหละ
มันยากในที่นี้คือมันไม่ใช่ว่าเราเล่น แล้วระบบมันยากนะ ที่มันยากคือเราไม่รู้เราต้องไปเจอใคร แล้วมันมันตายได้ครั้งเดียวอะ
เราจะเอาไง
แล้วเราคิดว่าเราไม่ได้เก่งขนาดนั้น
เราจะเล่นยังไง มันมีกี่คน
ตอนนี้ก็ไม่ได้เก่ง
ตาย
แต่ว่าเรามีความกล้าที่จะเล่น
ไม่เลย
เพราะว่าเราไม่ได้เสียของขนาดนั้น แล้วไม่มีทาง มันไม่ใช่ว่าเราไม่มีทางที่จะเอากลับมาได้อะ คือมันไม่ได้เป็นขนาดนั้น มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น ไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้น เราสามารถเล่นแล้วก็ออกได้บ้าง ออกไม่ได้บ้าง ซึ่งมันก็ปะปนไป สนุกบ้าง หัวร้อนบ้าง ก็ตาม ตามปกติของเกม คิดว่าถ้าใครยังไม่เคยเล่น OP คืออยากให้ลองเปิดใจนะ มันไม่ได้แย่ ต่อให้เราเล่นแพ้อะ มันก็ยังไม่ได้แย่
มันออกไปได้เหรอ
มันน่าจะออก
อยาก
ออกไปแล้ว
ไปได้
ให้ลองเปิดใจจริงๆค่ะ เกมมันสนุก
โอ้ ย
แล้วมันก็มีระบบหลายๆอย่างให้เราได้แบบเรียนรู้ ทุกคนไม่ต้องกลัวผิดก็มือใหม่
แม่งน่ารำคาญมากอ่ะ
วันนี้ก็ยังเป็นมือใหม่อยู่
แฟดใช่ปะ
เออ
อาจจะมีมาพูดคุยสอนได้นิดหน่อย เพราะว่าไปศึกษาเพิ่มมา แต่จริงๆก็ยังเป็นมือใหม่สำหรับทุกๆคนมากกว่าที่จะแบบอาจจะเก่งกว่าเล่นเก่งกว่าอะไรเงี้ย
อ๋อเดี๋ยวเราเอานี่ไป เอ่อศพบอทอะ
ทุกคนมีครั้งแรกเสมอค่ะอย่ากลัว
อืม เนี่ยเขาทำเควสอยู่
และไปเล่น OP ด้วยกันนะ ก็ก็อยากให้ทุกคนดูคลิปนี้จนจบนะคะคือ
เพราะว่า
เฮ้ย
มันไม่ได้มีอะไรหรอก
แล้วอะไร
<laughs> แต่แค่อยากให้ดูเฉยๆเพราะมันเป็น
มี คนแฮก
gameplay ที่มันแบบงงงวยมาก
มันไม่โดน
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อย
เขาโดน
ไม่ค่อยได้ปะทะเลย น้อยมากที่จะปะทะ บางทีปะทะก็สู้เขาไม่ได้ <laughs> อ่าก็เล่นๆไป ฮาๆไปนะคะ เดี๋ยวเราก็ได้ มันจะมีวันของเรารอบของเราเหมือนกัน
เขาบอกแล้วว่าถ้าเมื่อกี้มันไม่ใช่แฮกข่าวนะ คือเขาเห็นแล้วว่าเป็นชุดสีแดงๆ
ยังไงดูฝากดูคลิปให้จบเลยนะครับ
ถ้ามันไม่ใช่บอกก็ต้องเป็นแฮก
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
แล้วก็เป็นแฮกข่าวจริงๆด้วย
หึ
เฮ้ยเจอ
บอทเหรอ บอทปะ
คน คน เฮ้ย
อยู่ไหนอะ เอ้า ทำไมเขาแฮกไม่เจออะ
อุ้ยมันน่าสงสารมากเมื่อกี้
ทำไมอะ
มันอุตส่าห์ย่องมา
<laughs>
เฮ้ย เธอไม่แย่งของเขาไปอันหนึ่งเหรอ
ก็มีสองอันไหมเหรอ
มันต้องคนละอันไงเอ้ยคนละสองอัน อ้าววางไม่ได้แต่แค่นี้ก็ได้แล้วใช่ปะ แล้วถ้าค่ะเขาหยิบอีกอันหนึ่งอะ
ได้เหรอ
โอ้โหเราเราเอาเข้าพร้อมกันน่ะ เราไม่แฮกระบบเลย เนี่ยเสร็จแล้ว คงไม่เหลืออะไรให้เราแล้วเพราะเมื่อกี้แม่งมาตีสามเลย คงหมดเกลี้ยงอะ
น่าจะ
Decoding enemy signals.
ไม่เจอด้วย
เธอขนาดมันเดินอยู่ข้างหน้าเธอยังไม่เจอเลย
เออ
ไม่ได้เปิดแต่ เขาก็ไม่รู้กันว่าเขาจะเปิดไปทำไม เพราะเขาก็ไม่เคยได้อะไรเลย มีศพคนด้วย แม่งเปิดหมดจริง
เปิดทุกอย่างอะ
เอาห้องนี้เปิดเองก็ได้ เธอเปิดเปิดนั่นไหนจ๊ะ
นั่นน่ะสิ
ไหนจ๊ะ กวางเหลียวหลังหน้าตาเป็นจังไดเนาะ
แม่งฟาร์มฟาร์มเกลี้ยง
The elevator in Zero Dam is activated. You can extract from there now.
เหลืออีกสามนาทีเองนี่หว่า
เธอมีที่เปล่า
Oi, have a gander.
ตรงนี้มีของฟ้าเยอะเลย จะได้ออกไปแพงๆหน่อย
Loading new mag.
ทำทำไมอ่ะ
ลองเทส
Your eyes wide open.
Hold on. Draw in the curtains.
Bird E T A is one minute. The exit. Welcome back.
ได้ของทองมาสองชิ้นปะ ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่ของทองชิ้นหนึ่งของเขาก็ เก้าหมื่นหนึ่ง
อืมก็แสนหนึ่งแล้ว
อืม